ทุกวันไปกับพัชรี สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้เฮาอยู่ที่ Karawara State Conservation Area นะคะ เป็น National Park นะคะ จุดนี้เป็น National Park ที่เฮาสิย่างไปกันค่ะ มื้อนี้เฮาจะมาเดินป่านะคะ โอ้ย ลืมเอาไม้มานำ <laughs> บัดมื้อนี้เราสิได้ถือกล้องอย่างเดียวมื้อนี้ <laughs> น้ำตกค่ะ มื้อนี้เฮาจะมาเดินน้ำตกนะคะ ไปเบิ่งกัน อันนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างที่สิ popular แฮงนะคะ หนูเคยเอาเครื่องตรวจทองมาแล่นหาแถวนี้ล่ะ <laughs> พ้อแต่เหล็ก <laughs> พ้อแต่เหล็ก เพราะมันเคยเป็นจุดก่อสร้างพวกจั่งซี้มาก่อนนะคะ พวกว่าบันดอกบันไดอิหยังซี้ เขาเจ้าก็จะทิ้งของ ฝาเบียร์แซวซะ <coughs> ถึงแล้วค่ะ อ้อ น้ำไหลเย็นนะคะ นี่ มีฮอดกบ มีฮอดเขียด ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดพร้อม เอ้า มันคืออะไรคะ มันคืออะไร เศษอีหยัง ในแถวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเฮามาทุกช่วงนะคะ ก็จะเห็นโตตุ่นปากเป็ดนะคะ อยู่นี่มีตุ่นปากเป็ดเพียบเลย เพียงแต่ว่ามันสิมี จักมันอยู่ไส <laughs> ไปค่ะ นี่ อันนี้ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่หนึ่งอยู่ข้างบนโน่น อันนี้ชั้นที่สอง แล้วลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ ว่า โอ้ น้ำไหลออกจากซอกหินทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ น้ำตก เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันตะกี้เห็นชั้นที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามแล้วนะคะ แล้วเราจะไปเบิ่งชั้นที่สี่ ตรงนี้เคยมาแล้วนะคะ คันเกิดว่าไปเจอคลิปแรกที่พัชรีมาเปิดช่องใหม่ๆ นั่นกะ เฮาก็จะเห็นนะคะ ว่านี่เป็นคลิปแรกเลย แต่มื้อนั้นอากาศบ่ค่อยดี <laughs> ถึงแล้วค่ะ นี่ สวยงามอร่ามตาบ่ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยว ใจเย็นๆ หัวใจสิวาย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ หัวใจสิวาย โอ้ย ตารางนี่ค่ะ ตารางลงไปจะเป็นน้ำตกนะคะ ลงไปตะล่างค่ะ นี่น้ำตก น้ำตกนะคะ ลงไปตะล่างพู้นไกลๆเลย สูงแฮงค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนว่าจากชั้นที่ 3 ลงไปแล้วนะคะ บ่เห็นหยังเนาะ จากชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 นะคะ ลงไปตะล่างพู้นสูงแฮงค่ะ ถ้าโทรศัพท์ตกลงไปนี่ก็จบกันพอดีนะคะ ลงไปตะล่าง ถ้าช่วงหน้าร้อนจะมีคนมาค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย นี่ บ่เห็นหยังพอแนวนะคะ มันมืด ถ้าเป็นหน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนจะมีคนมาหลายแฮงนะคะ เอ้า ตันจือลือไปบ่ได้แล้ว หน้าร้อนจะมีคนมาหลายนะคะ แล้วเขาสิบุป่าลงไปตะล่างค่ะ เขาจะลงไปหาเล่นน้ำตกกันนะคะ ช่วงหน้าร้อนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าแก้ผ้าเล่นน้ำเด้ <laughs> เขาแก้ผ้าอีหลีค่ะ คันเกิดว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่เขาสิแก้ผ้าเล่นน้ำ แต่ว่าคันสมมุติว่ามันมีเด็กน้อยไปนำ เขาสิใส่ชุดว่ายน้ำ หนูเคยมาเห็นละ เขาเจ้าก็ยืนเซย ย่างมาฮอดยืนทางใส่กัน <laughs> จังซี่เลยล่ะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในป่าจักหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นละแวกทั้งข้างสองข้างทางค่ะ สองข้างทางที่เดินนี่ก็จะเป็นหบเหวนะคะ เราจะเดินลัดข้างๆเหวนี่ไป เราจะเดินลัดข้างๆเหวไปค่ะ สองข้างทางก็จะมีร่องรอยของสัตว์ป่านะคะ แล้วก็มีฮอยของคนเดินขึ้นไป แล้วก็ไปเรื่อยๆ ดอกไม้ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงค่ะ ดอกไม้ก็งามๆ เบิ่งเตี้ย มันก็จะเดินไวแหน่จักหน่อย นี่ๆๆๆ ดอกไม้กำลังงามนะคะ มองไปพู้นเห็นทะเลค่ะ พู้นเห็นทะเลนะคะ ลงไปนี่ก็จะเป็นช่องเขาค่ะ แล้วนั่นก็จะเป็นน้ำตกนะคะ มื้อนี้ก็เป็นสีลายตาแหน่จักหน่อย พัชรีบ่ได้เอาแนวมาถือนะคะ บ่ได้เอาแนวมาถือกล้อง นี่ เห็นวิวสองข้างป่าบ่คะ คนมาเดินป่าหลายนะคะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ลงเขานะคะ ว้าย สดชื่นแท้ละ สดชื่นแท้ เดินไวไปหน่อยนะคะ มันลงเขาตะละนาสิสุบ มีบ่ได้มาแล้วประมาณปีหนึ่งค่ะ แต่นี่ก็เป็นฤดูกาลน้ำหลากนะคะ น้ำตกอีกหนึ่งชั้นค่ะ นี่เป็นน้ำตกอีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่ ลงไปตารางค่ะ โอ้ย หนูนั่งลงนะคะ บ่กล้ายืนเพราะมันสูงแฮง มาถึงน้ำตกอีกหนึ่งชั้นแล้วค่ะ นี่จะเป็นทางหลังนะคะ เดินดีๆ อาจจะมีเฮ <laughs> มันมีแต่เหว <laughs> นี่จะเป็นน้ำตกค่ะ เสียงจะดังแหน่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวนั่งก่อนจักหน่อย ตรงนี้นี่ห้ามล่วงค่ะ ล่วงบ่ได้ เพราะว่านอกจากที่หนูสิล่วงลงไปชั้นนี้แล้วนะคะ ลงไปชั้นนี้แล้ว ถัดลงไปอีกเป็นเหวค่ะ เหวสุดแผ่นดินแล้วนะคะ สุดแผ่นดินลงไปนี่จะเป็นเหวแล้วค่ะ น้ำอยู่นี่มีตลอดปีเลยนะคะ ห้ามล่วง ห้ามล่วง มีบ่อน้ำน้อยพร้อมนะคะ บ่อน้ำน้อย เดี๋ยวเฮาไปต่อค่ะ ข้างหลังนี่นะคะ เฮาถิ่มน้ำตกชั้นนี้เอาไว้ มีอะไรตรงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่นะคะ โอ้ย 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 มันมีอะไร คือสูงแท้ล่ะ <laughs> โอ้ย มาสูงแท้ล่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ลงไปนี่สุดแล้วนะคะ ข้างๆ มีหน่วยอิหยังกะบ่ฮู้ นี่ เอา หน่วยสนค่ะ นี่เป็นใบสน แต่ว่าบ่เคยเห็นหน่วยสนแบบนี้จักเทื่อ นี่ ลูกสน ใหญ่แฮง ลูกสนแบบนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ แข็งโกโดเลย หน่วยใหญ่แฮง เดี๋ยวเราจะเอามาดูนะคะ โอ้ย ก็ให้เด็ดหน่วยหนึ่ง <laughs> คือขี้แบบ นี่ ลูกสนแบบนี้ปาดเคิ่ง <coughs> ปาดเคิ่งลูกสน อ๋อ ขึ้นเต็มต้นเลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่หน่วยเดียว เป็นสน สนใบเหลียวๆ แบบนี้นะคะ สนใบน้อยๆ แบบเนี้ย นี่ใบสน ใบแบบนี้ แล้วก็หน่วยเขาจะเอาเต็มต้นเลย หน่วยแข็ง ไปค่ะ ไปต่อ ต่อนะคะ มื้อนี้เราจะเดินจักหน่อยค่ะ เพราะว่าหนูพกน้ำเรียบร้อยนะคะ พกขนมของแห้งไว้เรียบร้อย แต่ว่าเราก็จะไปจนกว่าแบตเราจะหมดละค่ะ เรายังเดินอยู่นะคะ สองข้างทางเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นป่า แล้วกะฝั่งนี้จะเป็นเหวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเบิ่งว่าทางนี้มีอะไร บ่มีอะไร ไปต่อค่ะ นี่นะคะ สองข้างทางก็ยังมีที่ให้คนได้ออกไปเบิ่งค่ะ สองข้างทางเนี่ยคนจะมีที่ไปให้คนออกไปเบิ่งทั้งข้างๆ นะคะ เราก็จะต้องไปเช็คทุกๆ รู โอ้ย ใจเย็นนะคะ คุณพัชรีค่ะ ขออนุญาตนั่งค่ะ บ่มีแนวจับนะคะนี่ <laughs> บ่มีแนวจับ นี่ โอ้ย คือสวยแท้ล่ะ สวยค่ะ เหวๆ นี่นะคะ นี่ เสียงดังก็บ่ได้ ขาสั่น <laughs> เบิ่งแต่ละที เสียงดังบ่ได้ ขาสั่นนะคะ ดอกไม้เพียบเลยนะคะ ดอกไม้เพียบเลย แล้วกะพวกลูกสนเพียบเลยนะคะ นี่วิวงามงาม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ นี่ก็จะเป็น มาเจอบันได เจอบันไดนะคะ เขาก็เฮ็ดไว้ดีอยู่ดอกค่ะ เขาย้านคนตกนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะย้านคนตก เขาก็เฮ็ดไว้ดีอยู่ เพราะว่าสุดแล้วค่ะ สุดเขต พอลงไปนี่ก็เป็นเหวแล้วนะคะ นี่ แม่นเบิดตัวนี้ เหวค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปอย่างไรเนี่ย เราจะไปอย่างไร จะไปอย่างไรนะคะ เอ๊ะ คือพากันมาเปียกขี้ตมแท้ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เปียกขี้ตมแล้ว นี่ สองทางข้าง ข้างทาง มื้อนี้อากาศดีๆ ค่ะ แล้วก็เส้นนี้คนบ่ค่อยมานะคะ คนจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นเขาจะไปเบิ่ง รู้สึกว่าจะเป็นน้ำตกน้อยอีกอันหนึ่งนะคะ เขาเจ้าจะลงไป แต่ว่าพัชรีจะเดินมาทางนี้ คือเดินมาผู้เดียวว่าติ อยู่นี่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่ค่ะ เพราะว่าจะมีคนที่เขามาไฮค์ผู้เดียวนะคะ คือแบบว่าอย่างหนูเนี่ยมาไฮค์ผู้เดียว มาเจออะไร มาเจออะไร คือสิอันลงไปทุกซอกทุกมุมนะคะ คุณพัชรีค่ะ เอา หินแตกแล้วค่ะ หินแตกแล้ว โอ๊ย ก้อนนี้บ่กล้าลงไปเหยียบนะคะ ย้านเหลือแต่ซื่อ เพราะมันขาดเคิ่งแล้วเรียบร้อย เบิ่งต้นไม้ติอะ ปานไข่แมงดา เหมือนไข่แมงดาเลยค่ะ เออ จุดนี้นะคะ ที่ว่ามันงามเพราะว่าต้นไม้เขาจะเป็นอุโมงค์อุโมงค์นะคะ ต้นไม้จะเป็นอุโมงค์อุโมงค์ แล้วก็หิน แล้วก็มีเหวจังซี้ค่ะ อย่างเช่นเหวแบบนี้นะคะ ที่ป๊อปปูล่ามากๆ เพราะว่าคนมักมา แล้วก็มาเดินป่าแบบนี้ โอ้ย พร้อมหรือยัง <laughs> พร้อมหรือยัง นี่ก็จะเป็นอีก โอ้ย คือเป็นจังนี้นะคะ ก้อนนี้ก็ไปได้อยู่ดอกเนาะ ขยับออกเนาะ อีกแล้วค่ะ มุมไหนก็วิว วิวแบบเป็นล้าน หันไปมุมไหนก็วิวเป็นล้านนะคะ ฝั่งปุ้นนก นกแก้วเต็มภูเขาเลย ไปต่อปะคะ เนาะ ไปต่อ พลังยังมีอยู่มื้อนี้ เพราะว่าบ่ทันหิวข้าว ฉะนั้นไปต่อค่ะ ตรงนี้หน้าร้อนมีคนมาเล่นนะคะ ตรงนี้เด็กเล็กเด็กน้อยมากับพ่อกับแม่ เขาเจ้าบ่ขี้คร้านย่างพอเม็ด เขาไปมุดอยู่ใต้นี่ล่ะ เมื่อย <laughs> เมื่อยอยู่ หินก้อนนี้ หินก้อนบักใหญ่ มาอยู่จั่งซี้นะคะ นี่ ถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรนะคะ เราก็จะต้องไปดู ไปดูก็ได้คือกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ตารางจะเป็นป่าค่ะ นี่เฮาลงมาต่ำๆ แหน่จักหน่อยแล้วนะคะ ตารางจะเป็นป่า ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงของน้ำตกฝั่งนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเฮาไปเช็คเบิ่งกัน น้ำท่าก็เตรียมมาพร้อมเลย <laughs> น้ำท่าก็เตรียมมาพร้อม ของขนมก็ต้องบ่ให้ขาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เข้ามาในนี่บ่มีสัญญาณค่ะ สัญญาณโทรศัพท์บ่มี เพราะฉะนั้นก็บอกญาติพี่น้องไว้แล้วนะคะ ว่าฉันจะไปจุดนี้เด้อ ถ้าเกิดฉันบ่มาเฮือนเธอฮู้บ่ว่าฉันอยู่ไสหนูว่า <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านก็ห้ามอยู่ค่ะ บ่ให้ไปไสมาไสผู้เดียว คนไปในป่านะคะ แต่ว่าหนูมักแอดเวนเจอร์ คือการผจญภัย มันสดชื่น มันสนุก อยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ มาน้องมาแนงอยู่ผู้เดียว ก็เลยไปนะคะ ซึ่งพวกอยู่บ้านเขาก็จนชินแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปต่อค่ะ จุดนี้คนก็ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปข้างบนนู้น บ่ฮู้ว่าเขาไปเจออะไรนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เราจะตามลงไปจุดนี้ มีฮอยสัตว์ป่ามาเคลียร์ อาจจะเป็นจิงโจ้ค่ะ มาหากินแมลงนะคะ ปีกลายหนูมาพ้อแมงจีนูน ดีใจบักใหญ่ นี่ค่ะ หนูมีอันใบอันหนึ่งสิให้เบิ่ง พอหนูเห็นมันขึ้นหลาย หนูว่ามันเป็นมันนกเนาะ นี่ มันคือมันนกนะคะ แต่ว่าบัดพอหนูลองเอามีดเขี่ยเบิ่งแล้ว ไล่ลงไปเบิ่งแล้วนั่น นี่ มันบ่มีหัว บ่มีหัวก็แสดงว่าบ่แม่นนก บ่แม่นมัน ร่องรอยของสัตว์ป่านะคะ นี่มันมาคุ้ยเขี่ยกินเต็ม หามดหาแมง โอ้ หนูว่าแม่น หาแม่นคนก็ว่าแม่นหาเห็ดปวกพุ้นล่ะ <laughs> หาแม่นคนก็ว่าหาเห็ดปวกพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นหาแมงนะคะ หาแมงอยู่ใต้ๆ นี่ ฮอยมันเขี่ย นี่ฮอยเก่าดอกค่ะ บ่แม่นฮอยใหม่ นี่ น้ำหมู่นี่เขี่ยหากิน นี่เป็นทางลง นี่เป็นฮอยลงไปนะคะ มีคนลงไปทางนี้พร้อม แต่ว่าเฮาอยากเช็คเบิ่งว่าทางเทิงนี่มีอีหยังนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งฝั่งนี้กัน ก็อยากจะลงไปอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจุดประสงค์คือเฮาจะมาฝั่งนี้ หน้าตาเฟิร์นเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้บ่ค่อยเห็นค่ะ ใบมันสวย นี่เฟิร์น ใบงามๆ นะคะนี่ หนึ่งแฉก สองแฉก สามแฉก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแฉก ใบเป็นแฉกๆ เหมือนใบมะพร้าว แต่ว่าใบเป็นใบเฟิร์น เต็มเลยค่ะ บ่ค่อยเห็นนะคะนี่ บ่เคยเห็นแบบนี้ ส่วนมากที่เห็นจะเห็นแบบนี้ ส่วนมากที่เห็นจะเห็นแบบนี้ แบบนี้บ่เคยเห็น เฟิร์นอะไรก็บ่รู้ ไปต่อค่ะ มาถึงนี่แล้วค่ะ โอ้ มีผงพร้อม มีอะไรไหม มีดอกค่ะ โอ้ย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ดำปืดเลย สูงแฮง เมื่อยแล้วค่ะ หอบแหบๆ แล้ว ฝั่งพุ้นมีคนมาค่ะ คนเดินนะคะ มาไกลแล้วล่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้เนาะ มีคนมานะคะ คนยืนสองคน แล้วก็ไปตรงนี้ เขาเจ้ามาแล้วค่ะ คนมา ตรงนี้มีอะไร ได้ยินเสียงน้ำตัวละค่ะ <laughs> เบิ่งดอกไม้เด้อล่ะค่ะ โอ้ย ดอกไม้ เอาแล้ว คืองามแท้ล่ะ อยากเด็ดเด้จักพวง สักหน่อยเนี่ยนะ มาใกล้ๆก็ได้ดอก เบิ่งดอกไม้เด้ล่ะค่ะ นี่ โอ้ย งามแท้ล่ะ นี่ค่ะ คล้ายๆกล้วยไม้ป่าเลยนะคะ นี่เป็น โอ้ สดชื่นแฮงหม่องนี่ น้ำนะคะ เอากะบุมา น้ำไหลลงมาจากโขดหินข้างบน น้ำไหลลงมาจากข้างบนนะคะ สดชื่น สดชื่น นี่ฮอดผักกูด นี่ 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 นี่ผักกูด นี่เป็นผักกูดค่ะ ยอดผักกูดแดงๆเนี่ย สองยอด โอ้ สามยอด นี่ก็ผักกูด น้ำ ไปต่อค่ะ โอ้ มีคนมานะคะ แล้วก็เขียนโน่นเขียนนี่นะคะ <coughs> โอ้ ไต่โขดหินเลย โอ้ นี่ค่ะ โขดหิน ไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ย่านตั๊ว <laughs> ย่านมันหักทับคอ <laughs> ทั้งข้างนี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ทั้งข้างนี่ก็จะเป็น โอ้ สูง โอ้ สูงจริง สูงแฮงนำ ตารางนี่จะเป็นเหวค่ะ เหวอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะคะ หญ้าใหม่ ยังแข็งแรงให้ได้จับอยู่ค่ะ ใจเย็นๆ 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 พัชรีสิเหลือแต่ซื่อ อันนี้เขาว่ามาล่ำลองอยู่กลางป่าตัว <laughs> เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีนะคะ อากาศมันดี แล้วแต่ว่ามื้อนี้เสียดายมันบ่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะเฮาสิสามารถเช็คได้ว่าเฮาอยู่ตรงใดนะคะ ก็ได้ตั้งแต่ย่างนำก้นฮอยมัน ถามว่า นี่เฮาจอดรถไว้ตรงนี้ เพิ่นว่า เธอย่างมาฮอดพี้ละเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ยังบ่ทันฮอดอยู่บ่ <laughs> ที่ที่หนูสิไปคือเป็นจุดนี้นะคะ นี่เฮาเดินมาได้โดนแล้ว เขาบอกว่า do not explore off track ว่านะคะ อัน Carry for track Karawara Straight อิหยัง บลาบลาบลานี่นะคะ เขาบอกว่า this walking track finish here คือการเดินทางนะจุดจบแค่จุดนี้เด้อ อย่าไปต่อ เขาว่าจั่งซี้ค่ะ do not explore off track นะคะ เขาบอกว่ามันมาฮอดหม่องนี้ นี่ เจ้าฮอดนี่เด้อ เพิ่นว่า บ่ให้ไปต่อ แต่ว่าก็มีทางอยู่นะคะ แต่ว่ากะต้องเชื่อเขานะคะ เขาบอกว่าบ่ให้ไป มิฉะนั้นการสำรวจรอบนี้ค่ะ มีอีกใบหนึ่ง เอียง มีอีกใบหนึ่ง ใบนี้บอกว่าหยัง No access beyond this point ห้ามไปฮอด point นี้เด้อ เขาว่าพุ้นค่ะ นั่นก็จะเป็นฮอยนะคะ ติดป้ายไว้แล้วเรียบร้อย ห้ามไปเพิ่นว่า ก็ได้ ได้ บ่ให้ไปก็บ่ไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ฉะนั้นเขาก็จะมีป้ายมาบอกมาเตือนนะคะว่าจุดใดที่ไปได้แน่ จุดใดที่ไปบ่ได้แน่ อาจจะเป็นดินสไลด์ หรือว่าเป็นหินพัง หรือว่าเป็นที่ที่บ่เซฟนะคะ เขาก็จะติดป้ายไว้บอกเฮาจังซี่ล่ะค่ะ มิฉะนั้นนะคะ หลบ หลบคืน <laughs> หลบคืนค่ะ หลบคืน
นั่งเมื่อยก่อนค่ะ กินข้าว เอาบ่ได้กินข้าวหรอก กินขนมนมเนย จะต้องเติมพลังก่อนนะคะ สตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ใหญ่ สร้างเป็นอันฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลของเขาเบิ่งนี่ บักสตรอเบอรี่หน่วยบักใหญ่หนึ่ง แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องหนึ่ง จะเล่นเนาะ บักสตรอเบอรี่ ลูกเหมือนดากเลย ลูกเหมือนตูดเลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เย็นแล้วนะคะตะกี้ก็มีผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าขึ้นไปน้ำตกอีกสองชั้นข้างบนนะคะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปดอกค่ะ เพราะว่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ อันหิวข้าวกินขนมแล้วบ่อยู่ท้องมื้อนี้นะคะ ได้ขนมได้สตรอเบอรี่มากินก็สิว่านั่งกินอหย่างเนาะบ่เอิ้นก็สิว่าได้เนาะ <laughs> สิไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับ FC ใหม่ๆพร้อมนะคะ FC ท่านใหม่ๆค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกวันไปกับพัชรีค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาไล่สาระแบบนี้กันแล้วบ่ต้องห่วงนะคะ ทุกวันไปกับพัชรีนะคะ ถึงช่วงท้ายแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิลาไปพร้อมวิวงามๆสำหรับมื้อนี้นะคะจุดนี้เรียกว่าการาบาราNational Park ค่ะหนูเขามาเดินเลาะเดินเล่นนะคะ พอกันไหมนะคะ ทุกวันไปกับพัชรีคลิปหน้าเดี๋ยวเราพบกันค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ